สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับย่าใหญ่อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง การสอนเพื่อสร้าง skill เกี่ยวกับ tour guide นะคะการเป็น tour guide ต่อนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็บอกว่าเราได้เล่าให้ฟังแล้วนะคะว่า lesson plan ของเราเนี่ยนะคะ เขาเรียกอะไรบทเรียนนะคะย่าสร้างไว้เป็น3 step นะคะ3 step ก็คือ data preparation นะอันนี้หลังจากที่เรียนทฤษฎีแล้วนะคะก็มี data preparation แล้วก็การทำ itinerary schedule นะคะหรือ เรียกอะไรคะ ตารางการเดินทางนะคะแล้วก็ site visit script นะคะเป็นแบบ formal นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง 3 สถานการณ์เนี้ย3ขั้นตอนไม่ให้3สถานการณ์เป็น3 step เนี่ย ก็จะนำมาพูดในรายละเอียดในวันนี้นะคะว่าเอ้ย ฟังทฤษฎีแล้วมา analyze ผลและว่าอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมใช่ไหมคะ ก็ออกมาเป็น data preparation นะคะย่าก็มี data preparation อยู่ หกข้อนะคะหกข้อที่ว่าข้อแรกก็จะเป็น introduce yourself นะคะ คุณจะไปไหนก็ตามคุณก็จะต้อง introduce yourself ว่าคุณคือใครที่มา ต้อนรับเขามา welcome เขาเนี่ยนะคะต้องให้เขารู้เราด้วยแทนที่เราจะรู้เขาอย่างเดียวนะคะมา 2.2 เราก็จะให้เตรียม what will be the activities you will carry out for fun นะคะมันจะมีข้อหนึ่งนะคะของทฤษฎีว่าจะต้องมี fun and optimistic นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมนะคะบางคนไม่ค่อยมีทักษะในเรื่องความสนุกสนานนะคะก็เตรียมบ้างนะคะทุกอย่างเตรียมได้ค่ะ มาอันที่ 3 ก็ให้เตรียมเรื่องนะคะ storytelling คือคุณจะต้องเป็น good storyteller คุณก็ต้องเตรียมอีกนะคะในเมื่อคุณยังไม่มีทักษะคุณต้องเตรียมข้อมูลค่ะ นะคะคุณต้องเตรียมข้อมูล story นะคะอันนี้ ย่าก็จะให้หัดหาข้อมูลนะคะ at least two stories อ่ะเอาอย่างน้อยนะปีหนึ่งไม่ต้องมาก เพราะจากนั้นข้อที่ 4 คุณก็จะต้องหา restaurant ต้องฝึกให้หาอะไรฮะร้านภัตตาคารร้านอาหารที่คุณจะ เซิร์ฟเขานะคะมันดีอย่างไรตรงนี้เป็นยังไง signature อะไรอะไรประเภทนี้นะคะ ให้เขาหัด นะเด็กบางคนยังไม่รู้เรื่องนะคะไม่ค่อยรู้เรื่องว่า ตรงไหนดีไม่ดี แต่ตอนนี้ต้องฝึก นะคะต้องฝึก ตอนบนแพลตฟอร์มมีเยอะแยะค่ะนะคะ มาข้อ 2.5 เอ้ย no ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ local knowledge นะคุณต้องหาประวัติตำนานนะคะ หรือว่า culture หรือว่า tradition คืออะไร วัฒนธรรม ประเพณี หรือพิธีกรรมอาจจะมีพิธีเช่น ที่สุโขทัยไปดูลอยกระทงอะไรประเภทนี้ เชียงใหม่ ไปดูไปอะไรนะคะ สงกรานต์แต่เชียงใหม่มีพิธีกรรมเยอะนะคะ แบบประเพณี หรือ some OTOP OTOP ที่ไหนมีโอท็อปอะไรชื่อดังอะไรอย่างเงี้ย อาหาร นะคะ any signature หรืออะไรที่เป็น ความโดดเด่น ของเมืองนั้นๆอันนี้เป็นข้อ 5 พอข้อ 6 เนี่ย อย่าลืมที่จะต้องไปหา description ของ irrigation project คุณจะไปที่ project ไหน คุณก็จะต้อง ไปหารายละเอียดในตรงนั้น เพราะว่า เพื่อให้ไม่ขาดตกบกพร่อง คุณต้องมีไว้ไม่ใช่แน่ใจว่าฉันรู้ไม่ใช่นะคะบางทีเนี่ยเรื่องการก่อสร้างเนี่ยมันจะมี specification ค่อนข้างลึกลงไป คุณเป็น engineer คุณก็จะต้องรู้ให้มันดี นะคะ purpose ของมันหรือว่าประวัติการ serve farmers เป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีเหตุการณ์วิกฤตตอนไหนสามารถช่วยได้อย่างไรอะไรอย่างเราจะได้มี story ในการ telling <laughs> นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว data information จาก data เนี่ยทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะมาจัดทำไอ้ตัว itinerary schedule นะคะตารางการเดินทางได้ว่า เอ๊ะ คุณจะออกจาก กรุงเทพเวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาที่ไหร่ที่จะไปถึงโครงการ ไปถึงโครงการไปพบใคร มี brief ในห้องประชุม ก่อนที่จะไป sightseeing อะไรอย่างเงี้ย ไป sightseeing กี่โมงนะคะ ฟัง brief ใช้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย หรือไป lunch time ที่ไหน จากนั้นเดินทางกลับ หรือว่าไปแวะที่ใดก่อนอะไรเงี้ย เพื่ออันนี้เป็น one day trip แต่ถ้าเป็น 2 day 3 days คุณก็จะต้อง จัดเตรียมตัว itinerary schedule เนี่ยเอาไว้ให้ครบถ้วนทุกขั้นตอนนะคะก็จะเป็นการดีทำให้ visitors ได้รับรู้รายละเอียดว่าเขาจะได้ไปที่ไหนบ้าง เขาจะได้เตรียมถูกนะคะเตรียมตัวเตรียมเครื่องแต่งกายเครื่องหรืออุปกรณ์นะคะจากนั้น Site Visit Script อย่าลืมว่าเราเป็นอะไรอะ่ะ เหมือนเป็นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นข้าราชการน่ะคุณก็จะต้องมี formal welcoming ใช่ไหมคะคุณก็จะต้อง welcome เป็นแบบ formal นะคะอันนี้ย่าโฟกัสตรงนี้เลยนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีเข้าห้อง brief งานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่พ้นที่จะเอาข้อมูลที่คุณเตรียมไว้มาใส่นะคะแต่ก่อนอื่นคุณก็จะต้อง welcome เขาก่อนคุณก็จะสวัสดีเขาคุณก็จะต้องยินดีที่ได้ต้อนรับนะคะทุกๆท่านสู่โครงการนี้หรือว่าสู่กรมชลประทานก็แล้วแต่ว่าห้องประชุมที่ต้อนรับอยู่ที่ใดนะคะทีนี้พอต้อนรับเนี่ยคุณก็จะต้อง introduce yourself ว่าฉันเป็นใครเป็นตัวแทน on behalf ของใครหรือเปล่า หรือมาด้วยตัวเองด้วยเป็น authority ของคุณนะคะคุณก็จะต้องบอกนะคะจากนั้นพอคุณบอกแล้วว่าคุณ on behalf ใครมารับนะแล้วคุณจะพาเขาไปไหน คุณก็ต้องระบุชื่อโครงการว่ามันอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะแล้วจากโครงการนี้คุณก็จะต้องบอก schedule ของเขาเอาละitinerary schedule ก็คงต้องบอกตรงนี้คุณก็ต้องบอกคร่าวๆลงได้แหละตรงนี้เพราะว่าคุณเตรียมข้อมูลมาแล้ว คุณอย่าลืมเอาลงมา เอาลงคร่าวๆว่าเออวันนี้จะไปนี่วันอาจจะบอกแค่เป็นวันๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็อย่าลืม brief ตัว description project นะฮะอาจจะเป็น main purpose ของโครงการยังไม่ละเอียดมากก็ได้ ตัวรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดที่ลงลึกเนี่ยอาจจะไปพูดใน site ใช่ไหมฮะเวลาที่ไป sightseeing นะฮะเสร็จแล้ว however แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็จะต้องมีการพูดถึงสถานที่ที่น่าสนใจนะคะ attractive point หรืออะไรที่คุณจะพาไปนะคะเพื่อให้เกิดแบบไม่เป็นทางการนิดนึงเพื่อให้เกิดความเป็นกันเองนิดนึงอะไรเงี้ยคุณก็ต้องบอกในตรงนี้ จากนี้คุณก็ต้องตบท้ายสรุปว่าหวังว่าทุกท่านจะ enjoy traveling กับเรานะอะไรเงี้ยแล้วอย่าลืมนะถ้ามีปัญหาอะไรอย่าลืมรีบบอกเราเลยนะอะไรในฐานะผู้ประสานงานหรือในฐานะเป็นอะไรเป็นคนเป็นไกด์เป็นผู้ นำคุณมาท่องเที่ยวในขณะนี้นะก็ don't hesitate to let me know your interesting or your limitation or something like that นะคะบอกอย่างนั้น แล้วก็ again come welcome you all ก็คือก็อย่าลืมว่าขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งเป็นการ emphasize อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัวสคริปต์ที่ย่าเตรียมไว้เนาะทั้งหมดนี้ก็เป็น lesson plan ที่ย่ากำหนดสำหรับการสร้าง skill ของ Tour Guide นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ผู้ติดตามนะคะ เข้ามาดูนะเข้ามาชมนะคะใครจะนำไปใช้ก็ได้นะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์แต่ไม่ได้วาง <laughs> รายละเอียดไว้ให้ดูก็ฟังแล้วก็ไปสามารถไป create เองได้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้ย่าก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ